และสำหรับนโยบายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะที่มุ่งเน้นดูแลเกษตรกรให้มีรายได้ที่เหมาะสมนะคะลดต้นทุนการผลิตแล้วก็ปรับโครงสร้างด้านการเกษตรซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็รับมาดำเนินการตลอด หก เดือนที่ผ่านมาค่ะรวมถึงการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นก็ทำให้ภาพรวมนะคะในด้านการเกษตรของไทยนั้นปรับตัวดีขึ้นอย่างชัดเจนค่ะติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
อาชีพเกษตรกรรมถือเป็นหัวใจหลักของคนไทย จากการมีเกษตรกรผู้สร้างผลผลิตในประเทศถึงกว่า เจ็ด ล้านครัวเรือน ดังนั้นการดูแลให้ความช่วยเหลือเพื่อให้เกษตรกรมีรายได้ การเพิ่มขีดความสามารถและมีประสิทธิภาพในการผลิตที่ดี จึงเป็นภารกิจสำคัญของรัฐบาลที่ต้องเร่งดำเนินการ ยิ่งที่ผ่านมาเกิดปัญหาการจำนำข้าว ปัญหาราคายาง ปัญหาการเลี้ยงกุ้ง รวมถึงการทำประมงผิดกฎหมายทำให้รัฐบาลยิ่งต้องเร่งมือเพื่อแก้ไขปัญหา นายปิติพงษ์พึ่งบุญณอยุธยา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่า กระทรวงเกษตรได้รับนโยบายจากรัฐบาล และดำเนินการมาตลอด หก เดือนที่ผ่านมา โดยแบ่งออกเป็น สาม ด้าน คือ ด้านผลการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวง ด้านผลการดำเนินงานตามพระราชบัญญัติงบประมาณ และด้านโรดแมปของกระทรวงเกษตร
ความช่วยเหลือของเราในเบื้องแรกก็คือไปช่วยเรื่องรายได้ของเกษตรกร ไม่ได้ไปทำเรื่องของการ พยุงราคาสินค้า ต่างกันนะฮะสื่อมวลชนต้องเข้าใจนะ พยุงราคาสินค้าเนี่ยคือทำให้ราคาสินค้าสูงขึ้นแต่ช่วยรายได้ของเกษตรกรคือช่วยให้เกษตรกรมีรายได้ดีขึ้น
สำหรับผลการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงเกษตรประกอบด้วย การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า การช่วยเหลือเกษตรกรโดยตรง และการปรับโครงสร้างการผลิต ซึ่งขณะนี้โครงการสนับสนุนสินเชื่อสถาบันเกษตรกรเพื่อแปรรูปยางพารา วงเงิน ห้าพัน ล้านบาท โครงการตลาดเกษตรกร ซึ่งขณะนี้เปิดครบแล้วทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด การแก้ปัญหาภัยแล้งโดยมาตรการจ้างแรงงานที่ได้รับผลกระทบด้านผลการดำเนินงานตามพระราชบัญญัติงบประมาณที่สำคัญของกระทรวงประกอบด้วย การลดต้นทุนการผลิต โดยการส่งเสริมการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ และการสร้างต้นแบบและติดตั้งระบบการผลิตปุ๋ยหมักเติมอากาศให้กับเกษตรกรต้นแบบ สิบ จังหวัด การเพิ่มผลผลิตโดยการดำเนินโครงการพัฒนาศูนย์กลาง การผลิตเมล็ดพันธุ์พืชรองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน การเพิ่มรายได้โดยการตรวจรับรองแหล่งผลิต วิเคราะห์คุณภาพและประเมินมาตรฐานทั้งด้านพืชและปศุสัตว์ขณะที่การดำเนินการตามโรดแมปของกระทรวงใช้งบประมาณรวมกว่า สามหมื่นสี่พัน ล้านบาทในโครงการต่างๆ เช่น โครงการปรับโครงสร้างการผลิตข้าวเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและพันธุ์ข้าว โครงการปรับโครงสร้างการผลิตปศุสัตว์ เน้นเพิ่มจำนวนกระบือ โคนม และไก่พื้นเมือง โครงการปรับโครงสร้างการผลิตประมง เพิ่มประสิทธิภาพการเลี้ยงกุ้งทะเล หอยแครง และปลานิล โครงการแก้ไขปัญหาหนี้เกษตรกร ปัจจุบันเริ่มเห็นภาพความเปลี่ยนแปลงจากการดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงเกษตรชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งในอนาคตเชื่อว่าจะเห็นภาคการเกษตรของไทยได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจนเกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีความมั่นคงด้านอาหาร และเป็นรากฐานสร้างรายได้ให้แผ่นดินอย่างยั่ง